บทที่ 977 อาวุธเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างไรก็ตามแม้ว่ากระสวยพิฆาตจะใช้งานไม่ได้แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่สนใจในกระสวยพิฆาตและสิ่งนี้น่ากลัวมากในตำนานหากซ่อมแซมได้จริงก็อาจคุกคามการมีอยู่ของจักรพรรดิ ของแบบนี้ต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันของราชสำนักบรรพบุรุษอย่างแน่นอนแม้จะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับมัน แต่ก็สามารถเห็นได้ว่าศาลบรรพบุรุษได้หมดสิ้นทุกอย่างที่จะทำอะไรกับมันแล้ว เริ่มการประมูลกันเถอะราคาเริ่มต้นคือ 1,000 เหรียญอเมทิสต์ราคาเพิ่มขึ้นครั้งละไม่ต่ำกว่า 100 เหรียญอเมทิสต์จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ประกาศ ราคาเริ่มต้นไม่สูง ส่วนที่น่าดึงดูดใจที่สุดของกระสวยพิฆาตชิ้นนี้คือตำนานของมันอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ไม่ได้ส่วนใหญ่เป็นค่าการวิจัยแต่หากผลวิจัยไม่ออกหลักก็ทำได้แค่ทุบในมือเท่านั้น ดังนั้นในการประมูลผู้ประมูลส่วนใหญ่จะลังเลเล็กน้อย 1,100 เหรียญอเมทิสต์การเสนอราคาปรากฏขึ้นก่อนและไม่ใช่ของห้อง VIP 1,200 เหรียญอเมทิสต์ การเพิ่มราคาเริ่มต้นขึ้นมีคนต้องการมันจริงๆไม่ว่าจะพูดอย่างไรนี่คือกระสวยพิฆาตที่เคยฆ่ามังกรและสังหารจักรพรรดิ ความถี่ในการขึ้นราคาไม่เร็วมากถ้ารายการดังกล่าวปรากฏในการประมูลอื่นๆก็น่าจะผ่านไปโดยตรงความเสียหายของกระสวยพิฆาตนี้ต้องไม่เบามิฉะนั้นศาลบรรพบุรุษจะขายนักฆ่าตัวยงที่อาจคุกคามชีวิตของจักรพรรดิได้อย่างไรใครที่มีสมองน้อยยังสามารถเดาได้ แต่อย่างที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวสิ่งนี้ยังคงมีค่าการวิจัยบางอย่างถ้าสามารถวิจัยได้จากมันหลัก ดังนั้นผู้ประมูลจึงเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถือว่าฉลาดเป็นพิเศษในหมู่อสูรและภูตพวกเขาทั้งหมดต้องการศึกษาอย่างระมัดระวัง หลังจากได้รับมันแม้ว่ากระสวยพิฆาตจะไม่สามารถกู้คืนได้ตราบใดที่มีการค้นคว้าข้อมูลก็ได้ประโยชน์บางอย่างจากมัน 1,700 เหรียญอเมทิสต์ห้อง VIP หมายเลข 11 เผ่าอสูรนกยูงก็ยื่นประมูลเช่นกันแม้ว่าเผ่าอสูรนกยูงจะไม่เก่งเรื่องการวิจัยแต่สายเลือดอสูรกวางวิญญาณก็เก่งนี่เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดและมีโอกาสเสมอ เสี่ยวซานในห้อง VIP หมายเลข 8 ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่เขาก็ยังไม่เคลื่อนไหวเขาไม่กล้าแข่งขันกับไม่กงจืออีกต่อไปไม่เช่นนั้นในอนาคตเขาจะต้องถูกจัดการจริงๆเสี่ยวซานตัดสินใจว่าถ้าไม่กงจือชนะการประมูลในที่สุดเขาจะยืมมันมาดูและถ้าไม่กงจือเลือกที่จะยอมแพ้เขาจะรับช่วงต่อและเข้าร่วมการประมูล และกลุ่มอสูรนกยูงนั้นดื้อรั้นจริงๆและในที่สุดก็ชนะการประมูลกระสวยพิฆาตที่เสียหายนี้ในราคา 2,300 เหรียญอเมทิสต์ หน้ากากเทพลวงตากระสวยพิฆาต2ใน10รายการสุดท้ายออกมาแล้วและพวกเขาทั้งหมดถูกนำลงโดยห้อง VIP หมายเลข 11 ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางการเงินของเผ่าอสูรนกยูงอย่างเต็มที่2รายการมีราคามากกว่า 7,000 เหรียญอเมทิสต์และดูเหมือนว่าพวกมันยังคงเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์2ชิ้นที่ใช้ประโยชน์ได้น้อย อย่างไรก็ตามการประมูลทั้งสองนี้ทำให้ผู้ประมูลที่มีความหวังสูงสำหรับการประมูลในวันนี้ผิดหวังมาก10 รายการสุดท้ายผลของ2ชิ้นแรกไม่ใหญ่อย่างที่คิดและเห็นได้จากราคาที่ไม่ดึงดูดผู้ประมูลมากเกินไปแล้วการประมูลครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร ส่งรายการที่3จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะไม่พอใจกับผลการประมูลของ2รายการแรกและยังคงเป็นประธานในการประมูลต่อไป ด้วยตารางการประมูลใหม่ที่เพิ่มขึ้นจึงมีการนำเสนออีกรายการหนึ่ง ในวิสัยทัศน์ของทุกคนมันคืออาวุธและดูมีรูปร่างแปลกตามาก มันค่อนข้างคล้ายกับรูปร่างของมีดยาวประมาณ2เมตรด้ามยาว1ใน3ของความยาวและส่วนที่เหลือเป็นใบมีดกว้างมันมีสีเมทัลลิก และเหตุผลที่ว่ากันว่าเรียบง่ายก็เพราะเห็นได้ชัดว่ายังมีร่องรอยเหลืออยู่มากมายจากการต่อสู้บนใบมีดเผยให้เห็นรสชาติของความผันผวน ไม่มีออร่าที่แข็งแกร่งที่จะแสดงถ้ามันไม่ปรากฏในการประมูลระดับสูงของวันนี้และนำมันออกไปข้าเกรงว่ามันจะถือว่าเป็นแค่มีดสงครามที่ใช้แล้ว จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่มองดูดาบที่ลอยขึ้นต่อหน้าเขาเขาก้าวถอยหลังจากนั้นต่อหน้าต่อตาของทุกคนเขาโค้งคำนับไปทางดาบเล็กน้อยแล้วทำความเคารพ ฉากนี้ทำให้ผู้ชมตกใจในทันที จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ยืนตัวตรงอีกครั้งกล่าวอย่างเคร่งขรึมดาบเล่มนี้ไม่มีชื่อมันเป็นของอดีตเพื่อนของข้าและสหายร่วมรบ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ของเราไม่เก่งเรื่องการต่อสู้ ดังนั้นปกติเรามีผู้พิทักษ์อยู่เคียงข้างก่อนที่เราจะขึ้นเป็นระดับราชาพวกเราเปราะบางเกินไปเจ้าของดาบเล่มนี้คืออดีตผู้พิทักษ์ของข้าและเพื่อนรักของข้า ในวันที่ข้าบุกทะลวงเป็นระดับราชาทันใดนั้นก็พบกับการจู่โจม มันปิดกั้นศัตรูที่แข็งแกร่งสำหรับข้าด้วยชีวิตของเขาและในที่สุดก็อนุญาตให้ข้าทะลวงผ่านได้สำเร็จ ต่อมาข้ากลายเป็นข้าในวันนี้เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของข้าและเสียสละชีวิตเพื่อข้าดาบของเขามันยังมีค่าอยู่ในมือข้าเสมอมา วันนี้เหตุผลที่ข้านำมันออกประมูลก็คือการหาผู้สืบทอดที่เหมาะสมสำหรับมันดาบเล่มนี้มีเจตจำนงในการต่อสู้ของมันหลังจากที่มันตายในการต่อสู้ส่วนหนึ่งของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของมันก็ถูกรวมเข้ากับดาบ หลายปีที่ผ่านมาข้าได้หล่อเลี้ยงมันด้วยโชคเพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นข้าตั้งชื่อมันว่าหลิงหยุนดาบศักดิ์สิทธิ์หลิงหยุนสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ เชื่อข้าเถอะมันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงราคาเริ่มต้นที่ 3,000 เหรียญอเมทิสต์และการเพิ่มขึ้นแต่ละครั้งไม่น้อยกว่า 100 เหรียญอเมทิสต์เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เล่าเรื่องราวของเขาสั้นๆเรื่องราวของเขาไม่น่าตื่นเต้นนักแต่เขาได้ชี้แจงอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่เขาต้องการจะอธิบาย แม้ว่าดาบศักดิ์สิทธิ์หลิงหยุนนี้เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงแต่ก็ไม่ใช่แบบที่มีประสิทธิภาพเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามดาบศักดิ์สิทธิ์หลิงหยุนนี้ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงเป็นตัวแทนแห่งมิตรภาพของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากเจ้าได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้เจ้าจะได้รับมิตรภาพจากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์อย่างไม่ต้องสงสัยสิ่งนี้ไม่สามารถวัดได้ด้วยมูลค่า ดังนั้นเมื่อรายการเริ่มเปิดประมูลราคาก็พุ่งพรวดทันที 5,000 เหรียญอเมทิสต์การประมูลครั้งแรกขึ้นราคาโดยตรงแต่คราวนี้ไม่ใช่ห้อง VIP หมายเลข 8 ที่เสี่ยวซานอยู่แต่เป็นราคานอกห้อง VIP ผู้ที่สามารถเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในห้อง VIP ก็เป็นมังกรที่ซ่อนอยู่และเสือหมอบอย่างแน่นอน 5,500 เหรียญอเมทิสต์ห้อง VIP หมายเลข 6 ของเบฮีมอสพวกเขามีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับตระกูลจิ้งจอกสวรรค์เสมอ อย่างไรก็ตามมังกรและนกฟีนิกซ์ยังแข็งแกร่งเกินไป ราคายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเกือบทุกครั้งในหน่วย 500 เสี่ยวซานอดไม่ได้ที่จะไม่พูดออกมาเมื่อนั่งในห้อง VIP หมายเลข 8 ผู้ประมูลเหล่านี้หวังว่าหลังจากจบรายการนี้แล้วพวกเขาจะได้รับพรแห่งโชคจากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ระหว่างการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิหรือไม่ ถ้าตระกูลจิ้งจอกสวรรค์เข้าแทรกแซงโดยตรงในการต่อสู้เพื่อครอบครองตำแหน่งจักรพรรดิจักรวรรดิไตเฉินจะไม่แตกสลายหรือว่ามิตรภาพของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์จะมีได้มากแค่ไหนในอนาคตนี่ไม่ใช่สิ่งที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ได้พูด นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นเจ้าของรายการนี้ ดาบสงครามเล่มนั้นเสี่ยวซานเหลือบไปเห็นมันแท้จริงแล้วมันมีเจตจำนงที่แข็งแกร่งแต่ก็ลังเลเล็กน้อยที่จะบอกว่ามันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้มองเป็นสิ่งของจริงๆแต่เห็นได้ชัดว่าทำเงินได้ เห็นได้ชัดว่าจากภูมิปัญญาของเสี่ยวซานนั้นไม่สามารถจ่ายได้ไร้ความหมายไม่ต้องพูดถึงว่าเขายังคงเป็นของอาณาจักรไตเฉินในชื่อ โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่สามารถทำให้เท้าเหม็นแก่อาณาจักรเทียนอยู่ได้ เขาไม่ได้ต้องการแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่ชอบสิ่งนี้ราคายังคงไต่ขึ้นมันเกิน 10,000 เหรียญอเมทิสต์อย่างรวดเร็ว มันมีแค่หลักพันแต่ยื่นประมูลไปแล้ว 10,000 ซึ่งมันบ้ามาก เสี่ยวซานทำได้เพียงนั่งดูสถานการณ์ในท้ายที่สุดดาบศักดิ์สิทธิ์หลิงหยุนถูกผู้ซื้อที่ไม่รู้จักไปในราคา 11,300 เหรียญอเมทิสต์ไม่ได้อยู่ในห้อง VIP ใดๆเศรษฐีมีเยอะผู้ประมูลส่วนใหญ่ถอนหายใจในใจ